กอดกันกลม คืนดีกันแล้ว คืนดีกันจ้า นิวนิวเอวเด้ง กอดเติ้ล ธนพล เผยฝ่ายชายบุกหาถึงบ้าน เพิ่งจะออกมาประกาศเลิกรากันไปแป๊บๆเอง แถมฝ่ายชายเป็นคนไล่ออกจากบ้าน แต่ล่าสุดวันนี้นิวนิวเอวเด้งชมัยพรบุญใส กลับเผยภาพหนุ่มเติ้ล ธนพลอดีตพระเอกชื่อดังที่บุกมาหาถึงที่บ้าน พร้อมข้อความว่า ลุงเขาเข้าบ้านผิดหรือเปล่าคะ หนูต้องโทรแจ้งเบอร์ไหนเอ่ย แฮชแท็กคือเข้ามาแล้วบอกหิวข้าว ง่วงนอน ถุงดำสักใบไหมคะ ขณะที่เพื่อนสาวของนิวนิวเผยภาพที่นิวนิวกอดเติ้ลพร้อมข้อความ รักกันเพื่อนก็ดีใจด้วย ด้านชาวเน็ตต่างแซวยับว่าสงสัยต้องกลับไปกินอาหารเม็ดกันระนาว ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากที่นี่ .com ค่ะ